โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
การเงินเรื่องใกล้ตัว นั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการออมเงินนั่นเองค่ะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ สูตรการออมเงิน เราจะมาดูนะคะว่าจะเปิดสูตรออมเงินวัยคนทำงาน วัยคนเกษียณ เก็บเงินอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะคะ วัยทำงาน วัยเกษียณ ก็ยังต้องเก็บออมเงินอยู่เลยนะคะ เชื่อว่าแต่ละคนก็มีวิธีการออมเงินในสไตล์ของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่รู้หรือเปล่าเมื่อเรามีรายได้มากขึ้น ภาระหรือหนี้สินที่เคยก่อไว้ ก็ดูจะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ บางคนโชคดีที่วางแผนการออมเงินมาตั้งแต่แรกเริ่ม และยังสามารถยืดหยุ่นในเรื่องของการทำรายรับรายจ่ายได้ลงตัว แต่บางคนอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงิน การบริหารจัดการ ทำให้เก็บเงินเท่าไหร่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเสียที แต่จริงๆแล้วเรื่องของการเงินเนี้ย ถ้าเรารู้จักเก็บออมเงิน มันก็เป็นเรื่องดีค่ะ เราทุกคนจะต้องหารายได้ และเราต้องเอารายได้ส่วนหนึ่งมาทำการเก็บออมใช่ไหมคะ ถ้าเราเก็บออมได้มากขึ้น เมื่อเรามีรายได้มากขึ้น ย่อมดีกว่า การที่เราจะมีรายได้มากขึ้น และหนี้สินก็จะเพิ่มทวีตามภาระของรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นประเภทหลังซะมากกว่านะคะ ทำไมคนส่วนใหญ่จึงเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะความรู้สึกที่อยากจะให้ตัวเรามีสภาพชีวิต ที่ดีขึ้น การใช้เงินเพื่อซื้อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงติดตามมาทำให้เราเก็บออมเงินน้อยลง ก็อาจจะเป็นได้นะคะ จะว่าผิดมันก็คงไม่ผิดหรอกค่ะ แต่ข้อสำคัญเราต้องรู้ตัวเองนะคะว่ารายได้ของเราอยู่ประมาณไหน เมื่อรายได้ของเราสูงขึ้น การที่เราจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ แต่เราก็ควรจะมีรายจ่าย และก็มีการออมที่เพิ่มสูงตามด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะรายจ่ายหรือหนี้สินที่เพิ่มสูงอย่างเดียว ถ้าเป็นแบบนั้น โอกาสที่การวางแผนการเงินจะล้มเหลวก็จะมีมากขึ้นนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะว่าบทความนี้เขาได้แชร์สูตรการออมเงินในแต่ละวัยให้มีประโยชน์กับมนุษย์เงินเดือน รวมถึงเราทุกคนด้วยนะคะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ Ausiris ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะคะ AUSIRIS เขาได้เปิดเผยถึง 5 สูตรการออมเงินแต่ละวัยนะคะ เก็บอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ มีดังต่อไปนี้นะคะ อายุ 20 ปีขึ้นไป เราเรียกว่าวัยเริ่มทำงานค่ะ เป็นช่วงวัยที่มีรายได้เป็นเงินเดือนอย่างชัดเจน และมีเวลาเก็บเงินที่ยาวนานนะคะ ถ้าวางแผนการออมเงินได้เร็ว และไม่ได้สร้างหนี้สินที่เกินกำลัง บริหารรายรับรายจ่ายได้พอดี และตั้งเป้าหมายการเก็บเงินเพื่ออนาคตสำรองไว้ สูตรการออมเงินนะคะ ออมเงินประมาณ 10-20% ของรายได้สำหรับคนอายุ 20 ปีขึ้นไป หรือวัยเริ่มทำงานนะคะ ช่วงถัดไปนะคะ อายุ 30 ปีขึ้นไป เราเรียกว่าวัยสร้างครอบครัวค่ะ วัยนี้เป็นวัยที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีภาระค่าใช้จ่ายในการสร้างฐานของครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนบ้าน การผ่อนรถ แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่รายจ่ายก็เพิ่มสูงขึ้นตามเช่นกันนะคะ ก็ควรจะแบ่งการออมเงินไว้สำหรับการลงทุนเพิ่มเติมให้สูงขึ้น เพื่อเพิ่มรายได้ให้มั่นคงในอนาคตนะคะ โดยลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยถึงปานกลางได้ค่ะ เพื่อให้ได้รับเงินปันผลหรือดอกเบี้ยที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มเงินออมในอนาคตนั่นเองนะคะ นั้นสูตรการออมเงินของคนวัยนี้ ให้ออมเงิน 20-30% ของรายได้สำหรับคนอายุ 30 ปีขึ้นไป หรือวัยสร้างครอบครัวนั่นเองค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ อายุ 40 ปีขึ้นไป หรือวัยสร้างความมั่นคงค่ะ วัยที่มีรายได้สูงขึ้น และมีความมั่นคงนะคะ ภาระหนี้สินบางอย่างก็น่าจะหมดไปบ้างแล้วนะคะ เช่นการผ่อนบ้าน การผ่อนรถ ก็น่าจะใกล้หมด หรือไม่ก็หมดไปแล้วนะคะ แต่ภาระเรื่องการศึกษาของลูกก็ยังคงมีอยู่นะคะ การออมเงินในวัยนี้อาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่าวัยอื่นๆนะคะ จากเงินสำรองผ่อนสินทรัพย์ต่างๆ ก็จะหมดไป การออมเงินก็สามารถจะออมเงินได้เพิ่มมากขึ้น ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำตามพื้นฐานของอายุนะคะ เพื่อวางแผนการเกษียณอายุ สูตรการออมเงินก็จะสูงขึ้นประมาณ 30-40% ของรายได้ทีเดียวนะคะสำหรับคนวัยอายุ 40 ขึ้นไป หรือวัยสร้างความมั่นคงค่ะ ช่วงอายุถัดไปนะคะ อายุ 50 ปีขึ้นไป เรียกว่าย่างเข้าสู่วัยเกษียณนะคะ ภาระหนี้สิน ก็ต้องไม่มีทั้งบ้านรถและการศึกษาของลูกก็จะไม่มีหนี้สินเหล่านี้แล้วนะคะสำหรับวัยเกษียณ ถ้าไม่มีหนี้สินเหล่านี้ก็จะมีเงินเหลือออมเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะเงินจากการลงทุนในช่วงวัยที่ผ่านมาก็จะเพิ่มพูนมากขึ้น หากคนไหนมีแผนจะทำอะไรแล้วใช้เงิน ตรงนี้เอามาใช้ได้เลยนะคะส่วนแผนการออมเงินก็ควรจะออมเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวนะคะพออายุค่อนข้างจะอายุมากขึ้นการออมก็ต้องสูงขึ้นนะคะส่วนการออมอยู่ที่ออมเงิน 40-50% ของรายได้ และช่วงถัดมาช่วงสุดท้ายนะคะอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือเรียกวัยหลังเกษียณวัยนี้ก็ยังต้องออมเงินนะคะวัยแห่งการพักผ่อนไม่มีภาระด้านใดๆในชีวิตบั้นปลายนะคะจากเงินเก็บก็สามารถจะเก็บเงินต่อไปได้เรื่อยๆแต่ลดจำนวนเงินออมลงได้แล้วนะคะ เพื่อใช้จ่ายตามที่ต้องการในช่วงบั้นปลายได้สูตรการออมเงินก็ออมเงินประมาณ 20-30% ของรายได้ นั่นก็คือบทความที่เขาแชร์มาในเรื่องของสูตรการออมเงินในแต่ละช่วงอายุ ที่ห่างกันช่วงละ10 ปีนะคะเริ่มตั้งแต่วัยแรกวัยเริ่มทำงาน และเริ่มจนถึงวัยเกษียณที่เกษียณไปแล้วอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวัยไหนการเก็บออมเงินก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าที่บทความนี้เขาแชร์มามันจะเป็นไปตามสภาพปัจจุบันนี้หรือเปล่าที่ว่าคนอายุมากขึ้นภาระหนี้สินจะหมดลงไป เดี๋ยวนี้อาจจะไม่เป็นตามนั้นก็ได้นะคะเพราะดูจากสภาพหนี้สินครัวเรือนที่ดูสูงขึ้นมากในช่วงนี้ ดังนั้นตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าสภาพความเป็นจริงของงานวิจัย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดตามนะคะว่าคนอายุมากขึ้นเขามีเงินออมมากสูงขึ้นและปลอดภาระหนี้สินหรือเปล่าหรือว่ายังมีภาระหนี้สินที่ยังอยู่มากการออมเงินก็คงจะออมเงินได้น้อยแบบนี้ชีวิตหลังเกษียณ ก็ต้องคิดกันนะคะว่าจะหารายได้อย่างไรเพื่อมาให้ครอบคลุมรายจ่ายต่างๆของคนวัยอายุมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อสำคัญก็คือถ้าใครได้เก็บออมตั้งแต่เริ่มต้นในช่วงแรกๆของชีวิตและรู้จักเก็บออมมาตลอดก็น่าจะส่งผลในวันนี้นะคะให้ไม่มีภาระใดๆต้องมากังวลใจ เรื่องการออมเงินจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกช่วงวัยจริงๆใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้าสวัสดีค่ะ